อ่าโอเค มาเข้า turn ครับก็จั่วหนึ่ง ฮะ ยังไงนะ <laughs> ช่วยช่วยชาร์จ soul อย่างไร สวัสดีครับอยู่ช่อง Doro cardgame วันนี้ก็จะมาพาอัปเดต deck บาโรแมกเนตครับผมในบล็อกของ D B T ศูนย์ สี่ ครับผม อ่า ก็ยังจะเป็น deck ที่ ค่อนข้างใช้ของเสริมน้อยครับผม ถ้าเกิดใครชอบ deck นี้ซื้อ ศูนย์หนึ่ง มาก็ค่อนข้าง เล่นได้เลยครับผม ลุยได้เลยครับ ก็จะยังเก่งเหมือนเดิมครับผม แต่แลกมาด้วยกับความ มือบางครับผม ไปหวั่นง่าย <laughs> แต่ด้านความสามารถของ Vanguard นี่ยังถือว่า แข็งแกร่งเหมือนเดิมครับผม น่ากลัวเหมือนเดิมเลย โอเค ขอเริ่มด้วยที่เกรดศูนย์ครับผม เป็น Burning ครับผม ถ้าเริ่มหลังก็จั่วหนึ่งครับผม ใบถัดมา โอ้ ขอไปครับแสงสะท้อนนะครับ Deep Sonicer ครับผม skill คือเมื่อลงสนามช่อง Vanguard ได้ soul charge หนึ่งครับผม แล้วก็อีก skill หนึ่งในช่อง rear guard continue ใน turn คุณ ถ้าคุณมี soul สิบใบหรือมากกว่า อยู่ได้รับ act บวก หมื่น ครับผม ก็เป็นตัวที่เอาไว้โดดลงมาตีหรือว่าเป็นตัวที่มี soul ครบสิบก็เอาไปตีได้เลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยครับ เกรดหนึ่งตีแรงมาก อ่ะ และถัดมาครับสปาร์ตันนะผม โอ้ อิเล็กโทรสปาร์ตัน เท่มาก <laughs> มีสอง skill ครับ auto เมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับโดยผู้บงการแรงโน้มถ่วงบาโรแมกเนตนำการ์ดจากมือคนหนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ soul charge หนึ่งครับผม ก็จะได้ soul เพิ่มสองเลยนะในการลงมา แล้วก็อีก skill ครับ auto เมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard counter blast หนึ่ง soul charge สองครับผม ก็เป็นตัวที่จะยืน van หรือว่ายืน rear ก็มีประโยชน์มากนะครับสำหรับตัวนี้ก็ใส่ ใส่ไว้เป็นลายๆนะครับผม และก็อีกใบหนึ่งก็คือบาโรแมกเนตครับผม Vanguard อ่าตัวหลักของเราในรอบนี้ครับผม มี skill เดียวครับผม แต่เด็ดดวงสุดยอด <laughs> auto ช่อง Vanguard เมื่ออยู่นี้โจมตี counter blast หนึ่งทำความสามารถข้างล่างนี้ ทั้งหมดตามจำนวน soul ของคุณนะผม ถ้ามี ห้า ใบได้จั่วหนึ่งครับ ถ้ามี สิบ ใบหรือมากกว่า ก็จะ act บวก หมื่น บวกหนึ่งคีครับจนจบการต่อสู้นั้น ก็เป็นตัวตี สองหมื่นสามพันสอง คีครับผม อ่า เด็ดมากเลยนะ พวก van ตีสองคีเนี่ย <laughs> น่ากลัวทุกคนเลย อ่ะ และ สิบห้า หรือมากกว่าครับผม คุณและคู่แข่งนำ rear guard ทั้งหมดของตัวเองเข้า soul คุณเลือกการ์ดจาก soul ของตัวเองสองใบ call การ์ดเหล่านั้นลง rear guard และ unit เหล่านั้น act เพิ่ม หมื่น จนจบ turn ครับผม ก็จะเป็นการตี ห้า wave ได้ครับ ถ้า soul ครบ สิบห้า อ่า ส่วนใหญ่ อ่า วิธีการเล่นของบาโลก็จะไม่มีอะไรมากครับผม ก็จะเป็นเน้นอยู่ที่ชาร์จ soul ให้ครบ สิบห้า ใบ แล้วก็ไปถลุงอีกฝ่ายหนึ่งให้มือระเบิดตัวแตกตายอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ก็จะพามาดู main deck กันก่อนเลย มาเลย ก็เกรดสามก็จะเป็นบาโลแมกเนตครับผม ตัว van หลักเลยครับผม ก็จะใส่สามใบเอาไว้ persona ครับ deck นี้ถ้าได้ persona นี่ อย่างโกง เรียก <laughs> ได้ว่าปิดได้เลยดีกว่า ประมาณนี้ครับผม ก็ใส่ไว้สามครับ และใบถัดมาก็คือ คาทีครับผม อันนี้ก็จะใช้ อ่า skill บนเป็นหลักครับผม เมื่ออยู่ในลงสนามช่อง rear guard ถ้า van ของคุณเป็นบาโรแมกเนตก็ soul charge สองครับผม อ่ะก็ตัว soul charge สองโดยที่ไม่เสียคออะไรเลย เสียแค่มือหนึ่งใบครับผม อีก skill หนึ่งจะใช้ไว้สำหรับตอนที่เราจะปิดเกมครับ หรือว่า counter blast เราเหลือนั่นเอง ก็คือถ้า soul เรามีสิบใบหรือมากกว่า counter blast สองครับ อยู่แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn นะผม อันนี้จะไม่บวกค้างเหมือน Persona อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น Passive เนาะ มันเป็นบวกแค่บนสนามณตอนนั้น ถ้าเกิดอ่าบาโลสิบห้า soul ดูเข้าไปแล้วโดดลงมาใหม่ ห้าพัน นี้ก็จะไม่มีผลนะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ครับผม Pandemonium Tactic อันนี้ก็จะอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของพลังบุกช่วยใจของบูนนะครับผม แต่ที่ใส่ในบาโลก็คือเอามาใช้แค่ counter blast หนึ่ง soul charge สี่แค่นั้นเลยครับผม <laughs> ก็คือได้หนึ่ง counter blast soul สี่นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นออเดอร์ที่ทำให้ครบ สิบห้า ใบได้ง่ายครับ ในการชาร์จ soul นะ อ่ะ ต่อมาพามาดูเกรดสองกันบ้าง เกรดสองหน้าตาก็จะมี อ่า แปลกไปนิดหน่อยครับผม อ่ะอันนี้เซฟิต แอนเกเวอร์ครับผม อันนี้ก็จะใช้ยาวเลยตั้งแต่บล็อกแรกครับผม เพราะเก่งมาก มี skill แรกคือ auto rear guard เมื่ออย่างนี้โจมตี hit ได้ soul charge หนึ่งครับ ถ้าตี hit charge ฟรี อ่า แต่ถ้าไม่ฮิตก็ใช้ skill สองได้ครับ คือเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตี ถ้า soul คุณมีสิบใบหรือมากกว่านำ unit เข้า soul และ counter charge ครับผม ก็คือยังไงก็ได้ soul หนึ่งอยู่ดี แล้วก็ได้ counter charge ด้วย แต่ soul ต้องมีสิบใบนะครับ ถ้าตีฮิตก็เพิ่ม soul ได้ เป็นตัวที่เก่งมากเลยไว้กดดันคู่ต่อสู้ครับ ก็ใส่สี่แล้วครับผมใบนี้ และใบถัดมาเป็นใบใหม่ครับ เจกูล่าครับผม ก็ใบนี้แทบจะเรียกว่าเป็นสามัญได้นะครับ เพราะว่าใส่หลาย deck อยู่ อ่ะ มี skill เดียวครับ auto เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง rear guard ใช้ความสามารถข้างล่างนี้ต่อไปตามจำนวนการ์ดใน soul ของคุณมีเจ็ดใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ เลือกการ์ดใน soul คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือและ soul charge นะผม อันนี้ก็จะทำให้เราเวลาชาร์จพวกชาร์จ over หรือว่าชาร์จ พี จี หรือตัวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวที่ทำให้ soul ครบสิบห้าก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย เข้า soul เราก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ได้ชาร์จคืนด้วย แล้วก็จะทำให้ปั๊ม soul ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีก skill นึงมี สิบสามใบหรือมากกว่าอยู่แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn นะผม อันนี้ก็เอาไว้เล่นตอนที่ quest จะครบแล้ว หรือว่าตอนโดดออกมาจาก สิบห้า soul ก็ได้ครับผม ก็ยังไงก็ดีครับตัวนี้ ก็เลยใส่สามมาเลย อ่ะแล้วก็เป็นสปาร์ตันไลท์ไลน์ครับผมอันนี้ก็จะใส่สามครับผมเมื่อลง rear guard counter blast หนึ่งชาร์จสองครับผม อันนี้ก็เป็นบาโลสายชาร์จที่แบบว่า จะทำ soul สิบห้าให้ได้อะไรอย่างงี้ถ้าไม่ได้ก็ จะแดดิ้น <laughs> จะสู้มันอีกยากครับผม แล้วก็ อันนี้มาจากบล็อกสามนะครับ คิลลี่ รูดิลี่ครับผม auto เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นบาโลแมกเน counter blast หนึ่งเลือกการ์ด unit จากกี่ใบก็ได้ใน soul คุณ unit ได้รับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn ตามจำนวนการ์ดที่เลือกนำการ์ดที่เลือกทุกใบกลับเข้ากองการ์ดคุณและสับกองการ์ดคุณนะผม อันนี้ก็เอาไว้เผื่อว่า deck จะหมดเราชาร์จเยอะเกินไปหรือว่าเราเล่นยื้อจนเกินไปแล้วเราไม่ตายด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกการ์ดให้มันเหลือประมาณสัก สิบห้า ให้ skill ของบาโลแมกเนติดก็พอ แล้วที่เหลือก็วนใต้กองอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ตัวช่วยทำให้ปิดจุดอ่อนด้าน deck out ได้ดีเลยครับตัวนี้ อ่ะ เกรดสองทั้งหมดก็จะมี สี่ เจ็ด สิบสอง ใบครับผม อืม อ่ะพามาดูเกรดหนึ่งครับผม เกรดหนึ่งก็จะเป็นตัวประจำบล็อกครับผม อันนี้ก็คือเรียกได้อย่างเต็มปากว่าสามัญของสีน้ำเงินจริงๆ <laughs> ทุก deck แทบต้องใช้ครับใบนี้ Brainwash ครับผม อ่ะ มีสอง skill auto เมื่อนี้ลงสนาม ในช่อง rear guard soul charge หนึ่งคือได้ลงก็ได้ชาร์จแล้วเก่งมาก แค่ skill แรกก็เก่งแล้ว <laughs> แต่ที่ทำให้เป็นที่หวาดหวั่นและน่ากลัวเลยคือ skill ล่างของ auto rear guard เมื่อการ์ดของคุณถูกนำเข้า soul ด้วยการ soul charge ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า อยู่ในระดับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn นะผม อันนี้ถ้าชาร์จสามใบก็บวก หมื่นห้าพัน เลยครับ ชาร์จสี่ใบก็ สองหมื่น อ่า เป็นตัวที่ตีแรงมากครับในตอนลงมา อันนี้ก็ใส่สี่เลยครับ ไปถัดมาเป็น Perfect Guard นะผม ถ้าเกิดมีการ์ดสองใบ แล้วก็ใช้ใบนี้จะไม่ต้องไล่ด้วยการทิ้งมืออีกใบหนึ่งครับผม อ่ะ แล้วก็ออเดอร์จาก Starter ครับผม ก็คือเป็นออเดอร์เกรดหนึ่งนะ แล้วก็ soul charge สองแค่นี้เลย <laughs> อันนี้ก็ไว้ปั๊ม soul ครับผม ถ้าเกิดแบบว่าออเดอร์เกรดสามเราไม่ขึ้นหรือว่าใช้ตั้งแต่ตอนต้นเกมก็ได้ครับผม อ่ะ พามาดู trigger set ครับผม trigger set ก็จะใส่ ดอสี่แล้วผม deck นี้ต้องใช้มือในการ call board แล้วก็ชาร์จ soul เข้าไปเยอะเนาะ เพราะนั้นก็จะใส่สี่แล้วเพื่อที่จะหาของมาเติมครับผม แล้วก็เป็น critical ผม อันนี้ก็จะใส่สามใบเลย อันนี้ แล้วก็ critical เข้า soul อันนี้ก็จะใส่สี่ครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเป็น อ่า เป็นใบที่จำเป็นครับผม เพราะว่าถ้าเกิดใบนี้ขึ้นมาเราก็เอาไป boost แล้วก็เข้า soul ได้เลยเนาะ มันเป็นเพิ่มการชาร์จเพิ่มอีกหนึ่งครับผม อ่า เราจะรู้ค่ามันเมื่อ soul เราสิบสี่ <laughs> เราไม่มีตัวอะไรเข้า soul ได้แล้ว แล้วก็ heal ธรรมดาครับสี่ใบ ปกติเลยเนาะ แล้วก็ over trigger ผม ใส่ไว้หนึ่งใบ ก็เรียบร้อยครับสำหรับ อ่า เซต trigger ต่อมาก็จะพาไปดู อ่า เทคนิคการเล่นแบบรวบรัดกันครับผม ไปดูกันเลย โอเคครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงสาธิตแบบรวบรัดนะครับว่าบาโล เล่น combo หลักๆเป็นยังไง อันนี้ก็จะเริ่มก่อนครับกำลังขึ้นเกรดสามโอเคจั่วหนึ่งครับผม อ่าทิ้งมือหนึ่งใบครับ แล้วก็ ride เป็นบาโล skill ของสปาร์ตันครับผม ก็คือเอามือหนึ่งใบเข้า soul ก็ใบนี้เข้า soul นะ แล้วก็จั่วหนึ่งครับ แล้วก็ชาร์จหนึ่ง เวลาเล่นบาโลครับผม เราอาจจะ fix ไปเลยก็ได้ว่าเรามี soul อยู่หกใบเนาะ ก็จะเป็น สาม หก แล้วก็อันนี้ไปที่เจ็ด เพราะว่าใช้เบนวอต call ลงมาได้ชาร์จหนึ่งครับ ก็เลยกลายเป็นเจ็ด ทีนี้ถ้าเกิดเราเล่นแค่บาโลไม่มีชาร์จเลยแสดงว่าเราต้องหาเก้าครับผม ในหนึ่ง turn จะได้ให้เทคของบาโลติดครับผม ก็จะรับไว้สักสอง counter blast เพื่อใช้ออเดอร์ใบนี้ counter blast หนึ่งครับผม แล้วก็ชาร์จไปสี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อันนี้ก็จะเหลือ อีกสี่ครับผมผมก็จะ call ตัวคนนี้ไปเลยชาร์จสองครับ หนึ่ง สองอ่ะจัดไปอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สองโอ้โห อันนี้ก็จะชาร์จไป turn เดียวก็ จาก life line เกรดสองเป็นหนึ่ง สี่เป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้าชาร์จไปเก้าครับผม เบนวัตก็จะบวกไปสี่หมื่นห้าครับอาจจะมาวางสี่หมื่นห้าหูแรงมาก โอเคครับผม อันนี้ก็จะตีห้า wave ได้เลยครับ ทั้งที่อีกฝ่ายเป็นแค่เกรดสองโอ้โห น่ากลัวมากก็อันนี้ตีก่อนครับหมื่นสามพันอันนี้ก็หมื่นสามบวกแปดพันสองหมื่นหนึ่ง หกหมื่นหนึ่งหกหมื่นหกครับผมหูจริงไหมเนี่ย หมื่นสามบวกแปดพันสองหมื่นหนึ่ง หกหมื่นหนึ่งหกหมื่นหกครับผมโอ้โห นี่เขาเกรดสองอยู่เนี่ย <laughs> โอเคครับแล้วก็เอาบาโลตีครับผม counter blast หนึ่งครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ ค่อยๆทำไปทีละอันนะหนึ่งใบแล้วก็ van บวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคีครับ หนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคีปุ๊บ แล้วก็ดูด rear guard ทั้งหมดเข้า soul ครับผม ให้ฝ่ายมี rear guard ก็ดูดหมดเลยนะแล้วเราก็ สามารถ call การ์ดสองใบ ลงช่อง rear ได้แล้วผมก็ขอไปนี้เลยอ่าเฮอของใหม่ <laughs> แล้วก็อาจจะเป็น ride line ก็ได้ครับผม skill เมื่อลงสนามมาก็บวก หนึ่งหมื่น แล้วก็ skill ไปนี้ครับ อันนี้ถ้ามี soul เจ็ดใบแต่เราไม่มี counter blast เนาะเราก็ใช้ไม่ได้แต่ skill ล่างคือแถวหน้าได้รับ act บวก ห้าพันนะผม บาโลก็จะตีออกออกเป็น สองหมื่นแปดพัน สองคีครับผมสอง drive อ่าโหดมาก twin drive ครับ บาโลครับผม second ครับ draw trigger ครับ ก็จะเป็น อันนี้เป็น หนึ่งหมื่นอู้ตัวเองบวกอีกหนึ่งหมื่นด้วยแล้วก็หนึ่งหมื่น อ่าสองหมื่นแปด สามหมื่นสาม งั้นโยนมาไข้างนี้ครับผม อืมแล้วก็โจการ์ดหนึ่งใบ อ่าโหนี่เกรดสองฝั่งยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย <laughs> อ่ะพอเราตีเสร็จปุ๊บข้างนี้ก็ตีครับ อันนี้ก็จะเป็น สามหมื่นสามครับและอันนี้ก็ไป สามหมื่นห้าครับผมตีห้า wave โห ฝั่งมีของเล่นไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็จบ turn ครับด้วยมือแค่หกใบ อ่าก็ดูว่าฝั่งเขาจะมาสวนยังไงครับสวนตีสามเลนอ่ะเคลียร์พลัง van second ไม่มี อ่ะรับหมด draw พลัง van จั่วหนึ่งอู้ นี่เรามากาเลยได้นี่คือแบบยังไงเราก็ไม่แพ้นะครับ <laughs> จะยังไงฉันก็ไม่แพ้อ่ะแถมเซฟให้ด้วย สูเขาโถมมาแรงมาก แล้วก็จบ turn กันไปครับ ก็เข้า turn เรา stand draw แล้วก็ persona ครับแถวหน้าบวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ continue ครับอันนี้ก็จะบวกหนึ่งหมื่นนะ แล้วก็ปิดเกมได้เลยครับรอบนี้แล้วก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับตีตีปับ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  แล้วก็ตีครับ counter blast หนึ่ง ก็จั่วหนึ่งครับแล้วก็สูบทุกใบเข้า soul แล้วก็โดดมาก็เป็นตัวเองก็ได้ครับตัวเกียร์หนึ่งของตัวเอง อีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบนี้ก็ได้ไหนๆเราก็ปิดเกมแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาเข้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะเราอาจจะเก็บ อ่าสักสามสี่ใบก็ได้ครับ อันนี้เข้ากองแต่ก็จะได้ไม่ครบเนาะหรือจะหรือว่าจะไม่เก็บก็ได้ครับ ก็เล่นแค่นี้ก็ได้ เอาเป็นตัวที่เบส แรงๆหน่อยก็เป็นบาโลตัวเองก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้เพราะเรายังไงเราก็ปิดอยู่แล้วเนาะ ปึ๊บแล้วก็ twin drive ครับ นี่คีด้วยหูอลังการจัด พี จี ก็หลักการเล่นบาโลก็ประมาณนี้ครับทำไงก็ได้ให้ soul เราสิบห้าตั้งแต่ ride แรกครับผม ก็จะค่อนข้างที่เป็นการคุมเกมได้ดีครับแล้วก็ รอดยากครับอีกฝ่าย <laughs> เราตีห้า wave เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมต่อมาก็เป็นสาธิต แบบเต็มเกมเลยไป โอเคครับก็จะพามาดูสาธิตแบบเต็มเกมแล้วของบาโลอันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น deck ที่เริ่มก่อนจะได้เปรียบมากถึงแบบมากๆเลย <laughs> ก็จะสาธิตเริ่มก่อนให้ดูนะครับเพราะว่า เป็น deck ที่เหมาะการเริ่มก่อนมากที่สุดครับสำหรับบาโลนะ อ่ะมา มือแรกอันนี้คือเราแทบจะการตีได้แล้วว่า เรา ride มาเกรดสามเรามี soul อยู่หกเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ soul เก้านะครับเราก็จะบวกกันว่าทำไงให้ได้ soul เก้านะอันนี้ก็เป็นสอง สาม สี่ ห้ามันจะขาดอีกสี่ครับผมก็ถ้าได้ออเดอร์จะช่วยมากขึ้น อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นผมจะเก็บแค่สามใบนี้ไว้ก่อน ใบนี้ใช้ counter blast ใบนี้จะคืน counter charge ให้เราได้ครับผม Brainwash เอาไว้ เผื่อ combo พลังหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดบางคนเฉยๆกับการบวกพลัง Brainwash ก็เก็บไปเลยครับสามใบอ่ะเก็บสามใบก็ได้นะ แล้วโจทย์ขึ้นมาสามครับหนึ่ง สองหาตัวช่วยชาร์จ soul อย่างนี้แต่อย่างนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อย่างนี้ไม่ช่วยเท่าไหร่ โอเค หรือถ้าเกิดเราจั่วได้ critical skill อย่างนี้ก็ดีครับ มันก็ได้ตัวบวก soul เนาะ อ่าโอเค มาเข้า turn ครับก็จั่วหนึ่ง ฮะ ยังไงนะ <laughs> ช่วยช่วยชาร์จ soul อย่างไร โอเค เราก็ทิ้งไปเลยครับ trigger ไปเลย ที่ไม่เกี่ยวกับพวก soul พวกอะไร ride ครับเกรดหนึ่งแล้วก็ลงมาชาร์จหนึ่งครับ ชาร์จเป็นสปาร์ตัน แล้วก็ผ่าน turn นะผม อ่ะ แล้วเขาก็ตีมา รับก่อนครับ จั่วหนึ่งได้บาโล อ่า ทิ้ง trigger ครับ อ่า เราจะไม่กล้าครับเกมนี้ <laughs> อ่ะ ลงมาไม่มีอะไรครับ เราก็ตีครับหนึ่งได้ได้ปุ๊บ เอ้ย อ่าอันนี้มีทรงละ มีทรงละ แล้วผ่านเลยครับ ฝั่งตีเราจะปล่อยไปก่อน อ่ะ สมมติตีมาสองเลน ปล่อยปล่อย ทีเราเธอแล้วครับเข้า soul จั่วหนึ่ง อันนี้เราจะทิ้งเป็น พี จี ไปเลยก็ได้ครับ ride บาโลพเนตแล้วก็ชาร์จหนึ่งครับผม อ่า เอา overcharge เข้าไปเลยครับ เพราะว่า <laughs> มันไม่ได้ทำ soul เราเท่าไหร่ จั่วหนึ่งครับ แล้วก็ชาร์จอีกหนึ่งครับ ชาร์จต่อ trigger โอเค ทีนี้มี soul หกเจ็ดแปด อ่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอู้ เราทำ soul ได้ไม่ครบนะครับ น่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไร เราเล่นธรรมดาไป ชาร์จสองครับ หนึ่ง สอง อ่ะ แล้วก็คอตัวนี้ชาร์จอีกสองครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สปาร์ตัน counter blast หนึ่งครับ อืม แล้วก็ได้ชาร์จอีกสองนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเข้าไป ชาร์จนะเข้าไป <laughs> อ่ะ คอไปนี้ แล้วก็กลับด้านก็ได้ครับ เพราะว่าเผื่อตีฮิตแล้วเราจะชาร์จติดเนาะ ตอนนี้ก็นับ soul อีกทีหนึ่งเป็นสี่ แปด สิบสองครับ ถ้าตีฮิตเป็นสิบสามเข้า soul อีกหนึ่งเป็นสิบสี่ผมก็จะยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ อ่ะ เราก็เล่นตามมีตามเกิดแล้วผม ถ้าเกิดมันไม่ครบสิบห้าเราก็ตีไปเลย อ่ะ counter blast หนึ่งครับผม เราได้จั่วหนึ่งเนาะ แล้วก็ van บวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคิ แล้วก็ twin drive ครับผม เช็คครับคิเอ้ย อันนี้เราจะฆ่าเขาได้อย่างงี้นะ <laughs> อ่ะสมมติ อ่ะเขากาดขอแบบสองลูกอะไรอย่างงี้ แล้วก็เอาพลังในข้างนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบเล่นเท่าไหร่ ปุ๊บ โอเค อันนี้ก็มือสามตีครับ แล้วก็นี้ตี ปุ๊บ ถ้า hit ได้ soul charge อ่ะ อันนี้เขาปล่อยฮิตนะ แล้วก็ชาร์จหนึ่ง แล้วก็เอาตัวนี้เข้า soul ครับ มี soul มากกว่าสิบใบ แล้วก็ได้ไงเดี๋ยว แล้วก็ผ่าน turn นะผม ด้วยมือห้าใบ แล้วเขาก็จะขึ้นเกียร์สามมาโถมเราเนาะ แล้วก็ตีป้าบ ป้าบ เฮ้ย หูไหล <laughs> เราจะกาดปุ๊บ อืม ก็กาดการอย่างนี้หน่อย อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีครับ <laughs> ไม่มีใบกาดเท่าไหร่ เพราะว่าเอาเข้า soul เอาอะไรหมดแล้ว อย่างนี้จั่วหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ Persona Ride ครับ นะบวกหมื่นจั่วการ์ดหนึ่งใบ ปุ๊บ โอเค อันนี้ก็จะการันตีครบสิบห้าแล้วครับผม แล้วก็พร้อมลุยละ มา ห้า สิบ สิบห้าครับผม อืม อันนี้ counter blast เราเหลือใช่ไหม เราก็ใช้เลย skill counter blast สองครับผม ปึ๊บ แถวหน้าบวกห้าพัน แรงมากนะ นี่เอาคีเอาอะไรใส่เต็มที่ได้เลยครับ <laughs> อ่ะ เอาปัดพลังด้วย เอาทุกอย่าง อันนี้ก็จะตีไป สองหมื่นสามพัน บวก สี่พัน สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม แล้วก็ตีเสร็จเข้าโซ่ เลือกให้ตัวนี้บวก สองพัน แล้วก็ตัวนี้ตีเป็น สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น ครับผม ตี แล้วก็บาโลครับ อ่ะ ตีไปเลย แล้วก็ counter blast หนึ่งครับผม ตัวเองบวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคิอ่ะ จั่วก่อน บวกหนึ่งหมื่นบวกหนึ่งคิปุ๊บ อืม แล้วก็ดูด rear guard ทุกใบเข้า soul ครับผม แล้วก็โดดมาอีกสองตัว อันนี้เราจะปิดเกมเขาเนาะ เราก็อาจจะเอาตัวนี้กับไลน์ไลน์ของเราก็ได้นะ ตัวที่กระโดดมาบวกตัวละหมื่นปุ๊บ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ skill ตัวนี้ครับ เมื่อลงสนาม ก็จะ counter blast หนึ่งได้ counter blast หนึ่ง เราสามารถเอา over ขึ้นมือก็ได้ครับ แล้วก็ทิ้งตัวเล่นไป over ขึ้นมือ แล้วก็ชาร์จหนึ่งครับผม โอ้โห ชาร์จความหวังเราไปแล้ว <laughs> แล้วก็ตัวที่ อ่า และอยู่แถวหน้าทั้งหมดก็ได้รับอีก ห้าพันนะผม ก็จะเป็นบวก หมื่นห้าพัน เท่าเดิมเลยนะ ส่วนบาโลผมบวกพลังให้อีก ห้าพัน เดี๋ยวปนกัน อืม แล้วก็ skill นี้ถ้าใน soul มี สิบใบมากกว่าก็บวกอีก หนึ่งหมื่น อืม ตอนนี้บาโลตีแรงมาก ก็กลายเป็น สองหมื่นแปดพัน สามหมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน ครับผม ตี van สองคีสองไดโอ้โห twin drive ครับ เช็ค พี จี และเช็ค heal เออ อย่างนี้ heal <laughs> trigger ครับ ก็ส่งพลังให้ อ่ะเดี๋ยวผมเอาก่อน เดี๋ยวปน หมื่นห้า สองห้า สามห้า สองหมื่น สองแปด สามแปด สี่สาม โอ้โห ผมให้ข้างนี้กัน อ่ะ แล้วก็อีกสองข้างตีไปเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับการปิดเกมของบาโล ก็ถ้ามือเราไม่ขึ้นจริงๆ ก็อาจจะพยายามขึ้นให้ได้ turn สองครับ ถ้าเกิด turn สองยังขึ้นไม่ได้นี้ แทบจะลาโลกแล้ว <laughs> แต่ถ้าเกิด turn turn แรกแล้วเราขึ้นได้เลย อันเนี้ยก็จะสามารถมีโอกาสชนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขากาดยากมากในตอนแรกๆเนาะ เพราะเขาไม่มีอ่าของไว้แบบเอาไว้กัน ไม่มีโอกาสได้หาของกัน เรารีบโถมเขาตายเลย ก็เป็นเด็กที่เล่นไวเร็ว แล้วก็แรงมากสำหรับผมในตอนนี้นะ ชนแทบจะชนได้หมดเลย <laughs> ขอแค่ได้เริ่มก่อนแล้วก็เล่นเร็วเล่นติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยมีปัจจัยของเด็กอีกฝ่ายมาเกี่ยวเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็จบไปแล้วครับผม ก็หากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม อันนี้พูดจริงนะเนี่ย ไม่ได้พูดลอยๆเนี่ย ใครดูถึงตรงนี้ไม่ sub นี่ sub เดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> มีเป้าอยากไป หนึ่งพัน sub ครับผม โอเคครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย